สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เล่าถึง ความเป็นมา ว่าทำไมถึงได้ ทำไอ้เจ้าตัว แมงมุมขาวขึ้นมานะครับ คือตอนเป็นเด็กเนี่ย พ่อนะครับกับแม่อ่า ซื้อคอม มาให้หนึ่งตัวต้องต้องพูดงี้ก่อนว่าคอมตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่คอมพิวเตอร์นะครับ กำลังเพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ๆนะ ผมเนี่ยเคยได้ใช้ Windows เก้าห้า เก้าแปด นะครับจะจะได้เริ่มจับคอมเนี่ยคือช่วงนั้นนะครับ Windows เก้าห้า Windows เก้าแปด แต่ว่าคอมตัวเนี้ยที่ตอนนั้นที่พ่อซื้อมาเนี่ยที่พ่อแม่ซื้อมาให้เนี่ยมันจะอยู่ที่ Windows เก้าแปด นะครับก็ไปลองไล่อายุกันดูนะครับก็คอมตัวนี้มันก็น่าจะ ยี่สิบ ปี เกือบ ยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ยี่สิบ ปีโดยประมาณ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นเป็นอะไรที่ว้าวมากในในในตอนเป็นเด็กนะครับ เพราะว่า เรามีคอมพิวเตอร์เล่นเกมนะครับ สมัยก่อนก็จะเล่นเป็นเกม Counter Strike นะครับอ่าแล้วก็ Warcraft นะครับที่ที่ได้เล่นแล้วก็ติดงอมแงมคือมันเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ผมเล่นมันกับพี่ชายนะครับ เล่นกับมันเนี่ยโอ้ยหนักหน่วงมากนะครับ ในตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ย พ่อกับแม่ซื้อมาเนี่ยถามราคาคร่าวๆนะครับ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึงประมาณ สองหมื่น นี่แหละนะครับ คือพ่อเนี่ยไปสั่งเขาประกอบคอม นะครับ ก็เป็น ชิป เอ่อ เอ เอ็ม ดี Athlon นะครับ แต่การ์ดจอเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าเป็นการ์ดจอตัวไหนนะครับ ซึ่งมันมันเก่ามากแล้วแล้วมันก็ไม่ได้มีชื่อบอกไว้นะครับณตอนนั้นแรมเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เมกนะครับ บัสวิ่งอยู่ที่ หนึ่งสามสาม นะ ซึ่งณสมัยนั้นมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาเล่นเกม Counter เนี่ยโหสนุกเลยนะครับ สลับกันเล่นกับพี่ชาย แล้วก็เกมที่จะเล่นกันบ่อยๆ เกมหนึ่งก็คือ จี ที เอ จี ที เอ ภาคสาม นะครับ โอ้สุดยอดเลยคลาสสิก สนุก เล่นกับมันนี่ วันละหลายชั่วโมงนะครับ ก็ อยู่กับมัน เจ็ดแปด ปีนะครับ มันอยู่ได้ เจ็ดแปด ปีก็ก็ถึงถึงกาลเวลาของมันนะครับ แล้วก็พังไป ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใช้ นะครับก็ทิ้งไว้นานเลยจนตอนนี้ก็ รู้สึกนึกถึงความหลังนะครับ ก็เลยอยากจะเอามันขึ้นมาบูรณะนะครับ ปลุกชีพมันขึ้นมาใหม่นะครับนะครับ ขั้นตอนหลักๆเรานะครับ <laughs> ก็จะมีเอามาทำความสะอาดแกะนู่นนี่นั่นออกนะครับ แล้วก็ขออนุมัติงบปลุกชีพขึ้นมาได้แล้วยังไงนะครับ หรือว่าใช้เป็น เอ่อ อุปกรณ์ชิ้นไหนก็เดี๋ยวมาบอกกันแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆเอ่อมีคำแนะนำนะครับ ในการที่ว่าเออคอมเอ่อตัวเคสคอมที่มันเก่าแบบนี้เนี่ยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่าสภาพมันยังดีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะเออวางเป็นเมนบอร์ดตัวไหนหรือว่าแนะนำว่าจะใช้ชิปรุ่นไหนนะครับหรือว่าการ์ดจอตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอามาประกอบการตัดสินใจดูนะครับ เออจะได้คอมที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับเอามาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย